สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี เอฟ ซีแฟนคลับหมอลำนะครับผมสวัสดีหมอแคนแฟนหมอลำทุกคนด้วยนะครับ
ค่ะ
สวัสดีสาวสีเมืองเลยมือนีสับเซอร์ไผ่ค่ะสาวสี
แมนบาโจสวัสดีค่ะ
เซอร์ไพรส์มากที่ได้สาวสีเมืองเลยมาเป็นแขกรับเชิญในรายการนี้นะครับ
รายการอะไรคะ
อืม ได้ข่าวมาเธอมีข่าวเด็ดมาอย่างมือนี้
อ๋อก็ได้ข่าวว่า น้องอาอายบอสนกได้ยินบ่ได้ยินเสียงฉันบ่
โอ้ดังๆเนี่ยสูบได้ยิน อืมอืมอืม
บ่ก็ได้ยินว่าอันบอสนกว่าอันเพิ่นผู้ตัดคลิปไปลงจังซี่นะแล้วก็เพิ่นตัดเอาไปบ่เบิดแล้วก็เกิด
จ้า จ้า
มีแบบว่าดราม่าเพิ่นบ่ได้ติดตามเพิ่นแบบว่าบ่ได้บ่ได้เบิ่งคลิปเต็มจังซี่นะแล้วก็พอเอาไปลงแล้วก็สร้างรายได้สร้างรายได้แล้วก็แบบ
ครับ
บ่แก้บ่แก้บ่แก้ตัวให้แบบว่าบ่ปกป้องจังซี่นะคือตัดไปลงแค่ ในช่วงสั้นๆจังซี่เฮ็ดให้คนเข้าใจผิด
อ่าอ่าอ่าเข้าใจเข้าใจเข้าใจความหมายที่สาวสีจะบอกให้ฟัง
อ่ะ ค่ะ
คือเข้าใจในสิ่งที่บอสนกอยากจะสื่อนะครับว่า
ค่ะ
สำหรับคนที่ตัดคลิปเพลินคลิปสั้นๆเนี่ยตัดไปลงแต่บางทีคำว่าคลิปสั้นๆน่ะคลิปเขาจริงๆมันเป็นคลิปเต็มที่คลิปยาวเข้าใจไหม
ค่ะ ค่ะ
แต่พอแฟนคลับหรือพอใครก็ช่างตัดคลิปไปเป็นคลิปสั้นคลิปหนึ่งนาทีไปลงคลิปเดียวบางทีเนื้อหาข้อมูลที่เขาคิดเขาตั้งใจจะสื่ออะ
ค่ะ ค่ะ
สีเขาพี่อ่านในคลิปสิบนาทีแต่มีคนตัดไปลงแค่หนึ่งนาทีเนื้อหามันก็ไม่ได้ครบจริงๆใช่ไหมพูดถึงใช่ไหมอ่า
ค่ะ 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 ค่ะ
มันก็เลยตรงนี้มันเลยจะข้อมูลมันขาดหายในส่วนของความสมบูรณ์แบบไปหน่อยนึงอย่างเงี้ย
ใช่แล้วใดๆคือยิ่งถ้าศิลปินเราเนี่ยไปรับเชิญที่อื่นเขาจะไม่มีแฟนคลับเราเข้าใจไหม
อืม อ่า อ๋อ
อ่าเขาจะไม่มีแฟนคลับเราแล้วอย่างไปรับเชิญในเวทีต่างๆ
อ๋อใช่ใช่ใช่แล้วเขาอาจจะติเราได้ด้วยอย่างกรณีนี้ที่มันเกิดขึ้นก็คือมันหลังจากที่บอสนกไป
ใช่เขา
อ่ะน้องอาไอไปรับเชิญอันนี้ไหมโตเกียวมิวสิกไหม
ก็ก็ตรงนี้อาจจะมีส่วนนะคะเราก็ได้เห็นเอ่อ
อืมอืมอืม
ในช่วงช่วงหนึ่งที่น้องอายอ่ะก็จะพูดแบบเนี้ยประจำเวลาเขาถามถึงพ่อจ๋าเนาะแต่คนที่เป็นแฟนคลับอย่างเราเราอาจจะทราบดีแต่สำหรับใครที่ไม่ได้เป็นแฟนคลับล่ะบางทีเขาเป็นแฟนคลับทางโตเกียวมิวสิกเนาะแล้วไม่ได้ติดตามทางเสียงวิหกอย่างเงี้ยเขาก็จะไม่เข้าใจว่าคิดว่าน้องอายเนี่ยพูดจริง เนี่ยเนี่ยจะมีคลิปที่ว่าช่วงที่พ่อบิ๊กถามถึงพ่อจ๋าว่าอ่ะแล้วพ่อพ่อนกทำยังไงอ่ะก่อนขึ้นเวที อ่าแล้วคำที่เราได้ยินประจำก็คือ
แล้วทำยังไงเธอได้ดูไหมล่ะ
เอาก็พ่อจ๋ากับอันกินเรา
ตัวพ่อเด็กยิ่งแหม
เหรอ
แขกรับเชิญฉันก็ได้
เอาโทรศัพท์ฉันพังเธอ
เนี่ยเธอรู้เปล่าสี
เออไม่ใช่หรอกเน็ตไม่ใช่หรอก ก็กล้องนี้ก็มันไม่มีเสียงไง
อืม เอาเล่าต่อยังไงต่อ
อ่าแล้วก็อาจจะเป็นคลิปนี้นะแต่ว่าคาดว่าจะหลาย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 คลิปพอสมควรถ้างั้นบอสนกก็คงไม่ออกมามาพูดแบบนี้เนาะมามาพูดแบบนี้เพราะว่าพอเราเห็นถึงอ่าคลิปว่า
กูบ่ได้ยินสู
<coughs> เหรอ
เอา โอเคสรุปซะเฮา
ค่ะ
มันไม่ได้ยินเน็ตมัน
ไม่ได้ยินเนาะอ่าเดี๋ยวแยกแยกจะสรุปเหรอ
น่าจะดีเลยเนาะ
อ่า
อ่ะสรุปยังไงแต่ว่าหลังจากที่เห็นบอสบิ๊กมาโพสต์อ่ะผมส่วนตัวบาวโจ้นะแอบเห็นด้วยนะ
ลองปิด ค่ะ ค่ะ
บาวโจ้ดีไซน์เห็นด้วยมากๆเลยนะครับอ่ะ
ค่ะ
เห็นด้วยตรงไหนรู้ไหมสาวสี
ค่ะ
การบอกว่าแอดมินช่อง หรือหลายๆคนที่ชอบเอาคลิปไปลง
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นผมหรือคลิปลูกอ่าในเพจหรือใน
ค่ะ ค่ะ
YouTube เนี่ย
ค่ะ
เมื่อเกิดดราม่ามีคนมาด่าเรา
ก็ต้อง
แล้วก็คืออยากจะให้คนที่เอาคลิปไปลงเนี่ยช่วยปกป้องเราด้วยเข้าใจไหม
ไม่ปกป้องก็อธิบายก็ได้ว่าเหตุการณ์เนี้ยมันคืออะไรเนาะ
อ่า ใช่
อย่างน้อยๆมาออกมาอธิบายสักหน่อยว่าเหตุการณ์เนี้ยมันมาจากที่ไหนอะไรยังไงหรือว่ามันเป็นมุกหรืออะไรก็พูดมาหน่อยสักหน่อย
แต่ประมาณนั้นแหละไม่ใช่ว่าจะเอาลงเฉยๆเอาแต่ยอดไลค์
อืม อ่าแล้วก็หายไปไม่ตอบ
ไม่ อ่าไม่สนว่าเขาจะโดนอะไรบ้าง
ค่ะ
อืมอย่างนี้มันไม่แฟร์นะเขาบอกนะ
ค่ะ ค่ะ
อืมแปลกใจนิดหน่อย โอ้แปลกดอกสีมันมีอยู่แล้วแหละคนที่แบบว่า เออ เขาไม่ได้เห็นอย่างแหม เราก็คลิปคนไปลงยิ่งคลิปดาราคลิปหมอลำอย่างเงี้ย
สบายสบาย
มันดูคนติดตามไง
อุ้ยเอาจริงๆนะแต่เรามานั่งนั่งนั่งพูดอย่างเงี้ยเราเราเราถึงแม้ว่าเราจะมานั่งแบบ
ใช่ไหม
มามองเห็นหน้ามาเห็นหน้าตาเห็นเราอะไรอย่างเงี้ยแต่เรารู้สึกว่า เออเขาก็ง่ายทำง่ายดีเนาะเราแบบว่านั่งพูดตั้งนานนั่งทำเหมือนที่เราทำ
อ่ะขอบคุณค่ะโอ้ยยินเสียงค่ะ
อ่า ค่ะ
อ่ะ
ก็อ่ะโอเคค่ะเบาโจ้เนี่ยจะไม่ได้ยินเสียงสาวสีนะเพราะว่าโทรศัพท์สาวสีอะพังแต่ว่าสาวสีได้ยินเสียงเบาโจ้อยู่นะคะ
โอเคค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณนะคะสำหรับข้อมูลนะไว้เจอกันที่ภูเรือจ้า
ค่ะ ค่ะ โอเคค่ะแล้วเจอกันค่ะบ๊ายบาย ค่ะก็คืออย่างนี้นะคะจากที่เราได้อาพอเห็นพ่อจ๋าโพสต์แบบนี้แล้วเราก็รู้เลยค่ะว่าปัญหาก็มาจากตรงนี้แหละแล้วก็หลายๆ ครั้งที่มันเป็นมุกหรือว่าเขาตัดมาแค่นิดเดียวแล้วมาเห็นในความแบบ แค่เสี้ยววินาทีหรือว่าแค่แค่หนึ่งถึงสองวินาทีเนี่ยมันก็กลายเป็นดราม่าขึ้นมา ค่ะก็คืออย่างน้อยๆค่ะถ้าจะเอาคลิปใครมาลงหรือว่าทางที่ดีก็ไม่ควรเอามาลงดีกว่าแล้วก็แค่เอามาประกอบเวลาเรานั่งคุยข่าวอย่างเงี้ยหลังอย่างที่สาวสีทำเนี่ยสาวสีเองแต่ก่อนก็เคยมีนะคะที่ได้ นำคลิปในบางช่วงบางตอนมาลงแต่เราจะให้มันได้ใจความมากที่สุดแล้วก็ขอบคุณนะคะว่าคลิปนี้มาจากทางด้านเพจไหนเงี้ยค่ะเราก็จะ ซี อาร์ หรือว่าให้เครดิตไปด้วยซึ่งนั่นเราก็มองว่าโอเคในระดับหนึ่งแต่ว่าใดๆแล้วนะคะคนที่เขาตั้งใจถ่ายเป็นผลงานมาลงอย่างอย่างกรณีก่อนหน้านี้ที่เป็น คุณบอยสิริชัยเนาะที่ได้ที่ได้เหมือนกับว่า ถ่ายแล้วก็คุณบอยก็มีเพจด้วยมีช่อง YouTube ด้วยแล้วเผอิญเขาลงแต่ว่ามันเป็นเนื้อหาซ้ำซึ่งจะมีคนลงก่อนหน้านั้นแล้วก็ทางด้านเฮียหน่อยก็ออกมายอมรับว่าเฮียหน่อยเป็นคนนำคลิปช่วงนี้ไปลงก่อนจริงนะคะช่วงนั้นมันเป็นเกี่ยวกับรายการหมอลำไอดอลด้วยค่ะแล้วเราก็พอว่าเห็นว่าเออเฮียหน่อยก็ออกมาบอกว่าเออเฮียเป็นคนลงจริงอันนั้นมันคือความผิดพลาดเราออกมาขอโทษกันแต่ว่าใดๆเองแล้วนะคะเราก็เห็นหลายๆหลายๆช่องค่ะที่ได้นำนำตรงเนี้ยไปลงไปตัดลงแต่ก็ คืออย่างว่าแหละเนาะมันก็คนตั้งใจทำผลงานออกมาคนตั้งใจถ่ายอย่างเงี้ยเขาก็ หมดแรงหมดกำลังใจที่จะมานำเสนอเนาะโมเมนต์น่ารักภาพดีๆวิดีโอดีๆมาให้แฟนคลับ เอฟ ซี ได้ชมเพราะว่าพอถ่ายทอดออกมาปั๊บก็โดนก๊อปผลงานเนาะค่ะแล้วอย่างอย่างเราเองนะคะที่ ล่าสุดเราก็มีการเป็นเป็นโพสต์ข่าวเนาะเราเองก็เห็นว่าเอ๊ะเราไม่ได้ใส่ลายน้ำเราไม่ได้ใส่ชื่อของเราลงไปเราก็โดนก๊อปผลงานเหมือนกันทั้งที่เราเนี่ยตั้งใจหาข้อมูลแล้วก็เราตั้งใจที่จะทำภาพออกมาเพื่อที่จะให้แฟนคลับ เอฟ ซี เนี่ยเข้าใจง่ายแต่เราก็ดันแบบว่าเออโดนเขาก๊อปไปเองเราก็รู้สึกเสียใจนะเราเสียใจในแบบว่าเราตั้งใจทำเต็มที่แล้วทำแบบว่าแต่คนอื่นมาหยิบผลงานเราไปค่ะอันนี้ก็เข้าใจทางด้านบอสนกนะคะว่าก็ต้อง เข้าใจแหละว่าคุณจะสร้างรายได้ตรงนี้แต่ว่าบางคนก็ไม่ได้สร้างรายได้นะเพียงแต่ว่ามันเกิดดราม่าบ้างเกิดกระแสโจมตีกับทางศิลปินมาบ้างก็ควรที่จะออกมาพูดตอบกลับในคอมเมนต์หน่อยว่าอ่ะในคลิปนี้มันเกิดอะไรเพราะอะไรยังไงอธิบายไปหน่อยนะคะอันไหนที่เหมาะหรือไม่เหมาะหรืออันไหนที่สมควรหรือไม่สมควรเนี่ยก็ต้องพูดอธิบายไปหน่อยนะคะค่ะอันนี้ฝากไว้ด้วยละกันค่ะก็เข้าใจหัวอกศิลปินเลยค่ะไม่ว่าจะทำงานก็เหนื่อยแล้วนะคะยังมาเจอ ทั้งคนก๊อปผลงานแล้วก็ทั้งคนดูดคลิปไปแล้วก็เจอทั้งดราม่าอย่างเงี้ยก็ค่อนข้างที่จะเหนื่อยค่ะเหนื่อยกับการที่จะ สร้างสรรค์ผลงานเนาะเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยการทำงานเนาะค่ะแต่ก็เป็นกำลังใจให้ค่ะสู้ๆค่ะเหนื่อยแค่ไหนก็สู้เหมือนเดิมนะคะสำหรับ ลูกชาวนาอย่างพ่อจ๋าน้องอาอายสกุณาพรค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้แอดมินก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ